สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ เจอกันครับวันนี้อีกคลิปหนึ่ง กำลังลองได้อยู่ครับตอน ลอกนา แล้วก็เป็นงานขายเตี๋ยวเก่าแล้วครับตรงนี้ก็ได้ เจอกันแบบ ตัวต่อตัวครับ ฮีโน่เมก้า กับซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับวันนี้ มีรถหกล้อคันเดียวครับเป็นงานทอดปากบ่อครับใกล้ๆ สี่สิบเมตร เอาแบบว่าถอยวานะครับถอยถอยใส่กันเลย เขตบ้านนอกครับงานไปเรื่อยๆครับ ถึงจะมีเยอะ กับพ่อใดครับแต่ละมือ ละเจ็ดสิบวันละร้อย พออยู่ได้ครับ หกล้อค่าตักไปแมคโครค่าตักไปครับเหลือนิดๆน้อยๆ พออยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เขตบ้านนอกเฮา แล่นเที่ยวละสองร้อย ค่อยเป็นค่อยไป ดีได้พี่น้องเบิ่งไปครับ ใกล้บ่ใกล้ครับเบิ่งเอาเนี่ย ประมาณสี่สิบเมตรดีๆเลยนะครับพี่น้อง หกล้อกับเที่ยวละห้าสิบแล้วครับนี่ ที่เพิ่นแล่นไปนะพี่น้อง ส่วนรถขุดเท่ากับเป็นค่าเที่ยวอีกครับ หยวนๆกันครับ ถ้าใช้หลายคันก็ จะยากครับ ตรงนี้ แต่ที่จริงก็สองคันพอดีแหละครับพี่น้องแต่ว่า อีกคันหนึ่ง ฝาท้ายขาดครับยังบ่ทันได้เฮ็ด เลยแล่นคันเดียวก่อนครับมื้อนี้ ก็ดีตรงที่ว่ามันใกล้ครับ ถ้าเกิดไกลกว่านี้ก็บ่ไหวครับคันเดียว นี่ครับ กล้อง ส่องไปก็ถึงครับตอนบ่ไกลแฮง แต่ว่าก็บ่แน่เด้อครับบางทีเพิ่นเฮ็ดฝาท้ายเพิ่นแล้วอาจจะมาแล่นสองครับตอนนี้ แต่ตอนนี้แล่นไป คันหนึ่งก่อนครับ ย้ายรถออกมานี่ก็ โอ้ยแบบยากเด้อพี่น้องมื้อเช้านี่สายไฟก็เยอะเยอะครับ สายไฟเยอะ ทางก็แคบกว่าจะมาถึงครับ ปาเข้าไปสี่โมงห้าโมงแล้วครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วไอ้บ่แม่นห้าโมงเป็นสิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้องถ้าภาษาไทยก็คือสิบเอ็ดโมง ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาอีสานนี่ก็ ห้าโมงห้าโมงเช้า อาจจะ อาจจะบ่แล้วครับตัวนี้เพราะว่ามันสวยแล้ว บ่แล้วมื้อนี้ก็คือต่อกันอีกครับมื้ออื่นต่อกันอีกครับ ต่ออีกสัก ครึ่งวันเนาะพี่น้อง ใส่ดินนี่เราใส่แบบมาตรฐานเลยครับ บ่ว่าแต่เป็นงานขายเตี๋ยวหรืองานเหมานี่ใส่แบบนี้ครับ จัด จัดเต็มครับ เต็มกล่อง เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เดินไปเบิ่งหม้องเฮาเทครับ ขี้ฝุ่นไง่ง่องไปเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องบริเวณที่จะเฮาถม ที่เฮาถมกัน ถมให้มันเต็มเลยครับบริเวณนี้ ความสูงก็น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ ขอบกำแพงนี่ครับขอบล่างเลยครับบ่แม่นขอบบน ยาวมาถึงนี่ครับ ถึงหลักหัวครับหลักหัวหลักหัวสุด ผมตรงนี้ จากท้องที่เพิ่นว่าเอาแปดสิบรถก่อนครับ แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิ เกินไปเท่าใดนะพี่น้อง นี่ครับ แบบที่ผมว่าแหละครับบ่ไกล ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ขนาดที่พอดีครับ ดีแน่แต่ว่าบ่ใกล้บ้านคนเลยครับตรงนี้ เป็นทุ่งนาครับ ฝุ่นนี่ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้บ้านนี่โอ้ยฝุ่นแบบนี้ครับ ตอนนี้หาน้ำมารดเลยครับหาน้ำมารดให้เขาเจ้า ฝุ่นแห้งนะครับที่ลงไป เป็นดินทรายครับ ทรายนำ นี่ครับพี่น้องแป๊บเดียวครับ หาเที่ยวเด้ครับที่ผมถ่ายพี่น้องได้เบิ่งกันนี่ ได้หาเที่ยวแล้วใกล้นิดเดียวนะ ได้ใจรถดำครับแบบ ไปใกล้ๆ น้ำมันก็บ่เบิดเยอะครับแบบนี้ ทีมงานเรายังขาดรถดำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้รถดำเวลามีงานครับเอิ้นเอาครับเอิ้นเพิ่นเอาโทรเอา ยังบ่ทันมีรถอยู่ประจำครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละพี่น้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ อย่าลืมกดติดตามกันนำเลยล่ะครับพี่น้อง สวัสดีครับ ไปแล้วครับค่อยเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า